อยู่เนาะ
ถามถึงอะไรปูนหรืออันนี้
กับเพื่อน
ก็เหลืออีกข้างนอกน้ำอีกอยู่
อ๋อก็พ่ออยู่อันใหญ่ๆกอง
ตอนนี้ป้าเปียก็มาอัปเดต ให้ดูการปูกระเบื้อง ตอนนี้ปูพื้นแล้วนะคะ
นี่ล่ะมันมาลกจก
อืม ที่แหววมีหยังมาที่บ้าน
ถ้าปูพื้นเสร็จก็จะเป็นปู
น้ำแหววน้ำหยังเนาะ
รอบๆนะคะรอบขอบบ่อนะคะ
<laughs> มันก็ตัดใส่เอาไว้
ปูพื้นเสร็จก็จะปูรอบขอบบ่อแล้วก็ด้านนอกนะคะนี้ ด้านนอกนี้นะคะ โอ้โห ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ คุณลุงไม่ร้อนเลยนั่งตากแดด ถ้าสร้างห้อนก็พอแห้งล่ะ <laughs> โอ้ยนี่ละไม่สร้างกลัวสิอยากได้บ่อน้ำอยู่หน้าบ้านกะ ถ้ายามร้อนๆเนาะ เดือนมีนาเมษาพอได้มาปล่อยน้ำยอดยอดรถฟังเสียง น้ำเสียงนกฮ้อง พอได้มีแห้ง
แต่ปูนก็จะมันใส่กระเบื้องสิบเส้นกระเบื้องสิบเส้นปูนองศา
ค่ะ
แต่ปูแถวเปิดตัวห้วยหินครับ มันใส่กระเบื้องหน่อยสิบเส้น
เรื่องง่ายแบบนี้นะ
บ่ค่ะสิบเซนคือกัน
เอาหน่อย
หน่อยๆครับสิบเส้น
โอ้แบบหน้าน้อยๆเห็นบ่
ครับ
อืม
อืม
ยามเขาจังซี่มันก็ง่าย
ฮะ
ยามมาใส่น้ำริมน้ำแตกๆมัน
แม่นตัดเอาบ่ได้ตัดหลายเสียของ
องศาสององศาใหญ่ๆยาวไป
อืม นี่มันเป็นเหลี่ยมปกติมันก็บ่มีปัญหา
ผู้ใดออกแบบให้รูปหัวใจนี่ <laughs> ฮะ สร้างหรือเจ้าของเฮือน
รูปหัวใจ
ตอน
ว่าคือสิว่า
มุมเลยครับผม
ค่ะ ดู การปูกระเบื้องนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะมีโค้งมีส่วนโค้งส่วนเว้าเยอะแยะไปหมดเลยนะ ทำให้ช่างนี้ก็ ต้องใช้ความสามารถ เยอะมาก <laughs> ดูสิคะเนี่ย ก็จะช้าหน่อยโอ้โห ถามว่าทำทำไมยากขนาดนี้ทำทำไมไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่ามันก็คงจะสวยอยู่นะคะ โอ้โห ต้องวัดต้องเขียนต้องจำนะคะว่าอะไรยังไงโอ้โห อ่ะขอให้ช่างทำงานของช่างไป เดี๋ยวป้าเปียก็จะไปทำงานของป้าไป เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ